Top 5 Goal of the Week ประจำสัปดาห์ที่ 27 อันดับ 5 การท่าเรือ FC และชลบุรี FC จังหวะสวนกลับเร็วของฉลามชลที่ทิ้งบอลยาวขึ้นหน้าไปทางซ้ายก่อนที่จะเปิดเข้ากลางมาให้เอลิอันโดกระโดดแปรเข้าไปอย่างเน้นๆ
โอกาสของชลบุรีต้องเน้นๆหน่อยครับเปิดเข้ามาเอเลียนโดแทงลงนี่เอาเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหพวกเขาตีเสมอ1-1ครับจากเอเลียนโดกอนซาก้าครับ
โอ้กลับเข้าสู่เกมได้ครับชลบุรีแม้ว่าผู้เล่นจะเหลือเพียงแค่10 คนนะครับ ดูครับ น่าจะเป็นชานรงค์นะครับผู้เล่นสำรองที่ลงใช่ครับ
โอ้โหพอดีเลยครับ
คือมองอยู่แล้วครับ มองว่า ทางอดิอันโดเนี่ยจะมาถึงเมื่อไหร่เท่านั้นเองครับแล้วเปิดไปตรงโอ้โหพื้นที่ว่างตรงนี้ครับ เปิดมาแล้วนี่ครับยิงย้อนเข้ามาตรงนี้โอ้โหหมดสิทธิ์เลยครับทางวรวุฒิเลยครับ โอ้โห
อันดับ 4 ตราด FC พบกับพีทีประจวบ FC เป็นจังหวะเข้าทำลูกสุดสวยของต่อพิฆาตที่โชว์การประสานงานของแนวรุกจนทำให้ภูมินทร์แก้วตาได้โอกาสยิงสวนตัวผู้รักษาประตูเข้าไป
หาครับบอลทางซ้ายครับวิรยุทธ์กาเหยี่ยมทุ่มเข้ามา จะเบิ้ลให้กับภูมินบอลกลับไปวีรวุฒิแล้วเข้ากลางมาชิงเข้ามาแล้วกดซ้ายลูกนี้ 1-0 ไปเลยครับโอ้โหได้ประตูขึ้นนำจากภูมินแก้วตาครับ
เนี่ยน้ำหนักชั่งเมื่อเช้าเลยครับรัชพลแล้วก็วอลเล่ตามนั้นไม่ต้องแรงมากครับแต่ทิศทางมันได้ เอาแล้วครับต่อพิฆาตบุกขึ้นมานำแล้วครับ1-0ครับนี่ฮะน้ำหนักชั่งเมื่อเช้าจริงอากินาโดเนี่ยได้แต่มองครับ
อันดับ 3 การท่าเรือ FC พบกับชลบุรี FC ลูกฟรีคิกท้ายเกมสุดสวยจากบดินทร์ผาลาที่วิ่งมาปั่นด้วยขวาบอลลอยข้ามกำแพงแล้วเสียบใต้คานเข้าประตูไปอย่างสวยงาม
ขวาของบดินทร์ผาลาปั้นลูกเดียว โอ้สุดๆเลยครับฟรีคิกจังหวะนี้แซงนำ 2-1 อีกครั้งหนึงครับสิงห์เจ้าท่า
โอ้โหลูกนี้ โอ้โห ชลบุรี ต้องบอกว่าจะได้แต้มกลับบ้านอยู่แล้วครับแล้วปั่นลูกนี้ดูครับ โอ้มาแบบสปริงข้อเท้าแบบสุดตัวแล้วครับโอ้โหโดนปลายมือแต่เอาไม่อยู่ครับทางชนิน
โอ้โห
โอ้โหยิงดีมากครับตรงนี้
บอลตกพอดีครับ
โอ้โห สวยจริงๆครับโอ้โห
อันดับ 2 SCG เมืองทองยูไนเต็ดพบกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเป็นจังหวะขึ้นเกมของกิเลนผยองก่อนฝากบอลให้กับซาดอมีซาเยฟพาบอลเข้าซ้ายแล้วปั่นโค้งๆเสียบเสาไกลเข้าไปอย่างหมดจด
ทุ่มเร็วเลยครับฝากบอลมาที่แดเล แดเลเจอกับธนศักดิ์ครับ มีซาเยฟเข้าสายแล้วซัดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห1-0ครับซาดอมีซาเยฟนาทีที่16การแข่งขันครับ
โอ้โหทำกันไม่กี่จังหวะครับเมืองทองได้ประตูขึ้นนำแล้วครับจังหวะทุ่มเร็วครับทางด้านขวานะครับ ทุ่มมาแล้วก็ทางฝั่งแดนเลครับไหลกับซาดอบิซาเยฟ คล้องบอลเข้าซ้ายครับแล้วก็ปั่นเข้าไปครับทางเสา2ครับประตูที่12ของเขาในลีกฤดูกาลนี้ครับ
และเหลี่ยมตรงนั้นนี่ซ้ายพอดีครับ ได้พักมาเต็มเต็มเกมนึงครับปั่นซ้ายเลยครับหายครับเป็น 1-0
หมดสิทธิ์เซฟครับทางสรานนท์ครับ
อันดับ 1 SCG เมืองทองยูไนเต็ดพบกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดลูกยิงไกลสุดสวยของโชจีฮุนที่ก้มหน้าซัดกว่า 30 หลาบอลพุ่งแหวกแนวรับและหนีมือผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างสวยงาม
เชียงรายยังลุยก็จะเอา 2-2 เอาครับเฟลิเป้ตัดมาเอาบอลมาเข้าทางพวกเดียวกันดิวให้ติดแถว2โชจีฮุนซัดลูกนี้โอ้เรียบร้อยครับ2-2ครับโอ้เก่งง้างมาจากบ้านเลยครับโชจีฮุนตีเสมอในช่วงทดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับคืออาจจะไม่คิดว่าโชจีฮุนจะยิงแล้วจะยิงได้ดีขนาดนี้ครับเนี่ยครับง้างแล้วก็กดด้วยขวาครับตู้มเดียวหายเลยครับ
จังหวะบิลเนี่ย จะลุยครับแต่ว่าสกัดออกมาแล้วมาเข้าทางโชจิฮุนบอลกระดอนพื้นนิดนึงนะฮะจังหวะที่สุพรเนี่ยสกัดออกมาครับยิงแล้วก็ดอนพื้นนั่นแหละครับทำให้สมพรเนี่ยเสียจังหวะไปด้วยครับ
ZENSEFootball